ผมมีความคิดเห็นว่าในฐานะที่ผมเป็นนักรบในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนผมก็รบมานะครับผมก็เจอนิสัยเขมรผมรู้ดีนะครับ เขมร ถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นนะครับถ้าหากว่าเราใช้ข้อที่หนึ่งโอเคข้อที่หนึ่งในการ ใช้วาจาหรือว่าพูดจาหรือว่าตะโกนบอกมันไม่ให้มันล้ำแดนอาตัวนี้ยังไม่มีอันตรายเท่าไหร่แต่ข้อที่สองนี่ทำไม่ได้อย่างแน่นอนก็คือ ยิงปืนขู่นะครับการที่เราจะใช้ยิงขู่นะ อันนั้นมันเหมือนกับเราฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่า เมื่อ เขาได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งจากประเทศไทยจากฝั่งไทยเนี่ย เขมรนะครับทหารเขมรที่เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ เขายิงสวนมาทันทีครับเขาเขาไม่ได้ยิงขู่ เหมือนเรานะครับเขาก็จะยิงแสกใส่แสกหน้าเราเลยนะครับเขาก็ยิงถล่มใส่พวกเราทันทีเลย นะครับ มันจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ฝากเตือนน้องๆทหารอยู่ในแนวหน้านะครับที่ปฏิบัติการอยู่ ไม่ต้องปฏิบัติตามนะครับ สามข้อนี้นะครับใช้ได้ข้อเดียวก็คือข้อที่หนึ่งเท่านั้น ส่วนข้อสอง ไม่ได้นะครับเมื่อเรามีเสียงปืนดังขึ้นมามันจะต้องยิงถล่มเราทันที นะครับ การยิงขู่ก็เหมือนการเปิดฉาก ฆ่าตัวตายนั่นเองนะครับ ปืนถ้ายิงมันต้องยิงให้มันถูกเป้าหมาย อย่าไปยิงขู่ ฝากน้องๆด้วยนะครับไม่ต้องยิงขู่